หลายคนหวังพึ่งโชค แต่ความร่ำรวยจริง เกิดจากการคิดอย่างคนรวย และเข้าใจเงินอย่างแท้จริง ในคลิปนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีเชี่ยวชาญเงิน สร้างรายได้ทวีคูณ และวางรากฐานความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน เพื่อให้ชีวิตคุณเติบโตอย่างมั่นคง และควบคุมอนาคตทางการเงินได้เต็มที่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคิดใหญ่ ช่องแห่งบทความซึ่งสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแหล่งรวมพอดแคสต์ดีๆ ที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์นะครับ การมองเงินเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมาย หมายถึงการตระหนักว่า เงินไม่ใช่จุดหมายสูงสุดของชีวิต แต่เป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณทำสิ่งที่สำคัญต่อคุณได้ เช่น การลงทุนในความรู้ การสร้างธุรกิจ การสนับสนุนครอบครัว หรือการใช้ชีวิตอย่างอิสระ หลายคนเข้าใจผิดว่า เงินคือความสำเร็จหรือความสุขทั้งหมด และจมอยู่กับการสะสมทรัพย์สิน เพียงเพื่อให้ตัวเลขบนบัญชีเติบโต แต่ความจริงแล้ว การมองเงินเป็นเป้าหมายทำให้เกิดความเครียด ความวิตกกังวล และการตัดสินใจที่สับสน เพราะคุณกำลังวิ่งตามสิ่งที่ไม่สามารถเติมเต็มความหมายชีวิตได้ การมองเงินเป็นเครื่องมือมีข้อดีชัดเจน คุณจะสามารถใช้เงินเพื่อสร้างโอกาส และความเติบโตของตัวเองอย่างมีเหตุผล ทำให้ทุกการใช้จ่ายหรือการลงทุนมีจุดประสงค์ชัดเจน แทนที่จะใช้เงินเพียงเพื่อความหรูหรา หรือการเปรียบเทียบกับผู้อื่น คุณจะวางแผนการเงินได้ดีขึ้น สามารถเก็บออม และลงทุนในสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ระยะยาว และยังลดความเครียดทางการเงิน เพราะคุณเข้าใจว่า เงินคือเครื่องมือไม่ใช่จุดหมาย ข้อเสียอาจเกิดขึ้นเมื่อคุณตระหนักเรื่องนี้ แต่คนรอบตัวยังมองเงินเป็นเป้าหมาย ทำให้เกิดความขัดแย้งหรือแรงกดดันจากสังคม แต่ผลลัพธ์ที่เกิดจากการใช้เงินอย่างมีวิสัยทัศน์ และมีเหตุผล มักมีค่ามากกว่าความเครียดเพราะแข่งขันกับตัวเลข ความสำคัญของแนวคิดนี้ อยู่ที่การสร้างกรอบความคิดที่ชัดเจนและมีเหตุผล การรู้ว่าเงินคือเครื่องมือ จะทำให้คุณสามารถจัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้ ช่วยให้มุ่งไปที่สิ่งที่มีคุณค่าและสำคัญ แทนที่จะมุ่งไปที่การสะสมทรัพย์สินเพียงอย่างเดียว คุณจะเริ่มเห็นการลงทุนในความรู้ การสร้างเครือข่าย การพัฒนาตนเอง และการดูแลสุขภาพ เป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการสะสมเงิน เพียงเพื่อการเปรียบเทียบตัวเลข เคล็ดลับปฏิบัติคือ เริ่มจากการตั้งคำถามกับตัวเองว่า เงินที่ฉันได้มาจะช่วยให้ฉันทำอะไรได้บ้าง แทนที่จะถามว่า ฉันจะหาเงินได้มากที่สุดเท่าไหร่ ฝึกมองทุกการใช้จ่าย การลงทุนและการตัดสินใจทางการเงินในแง่ของผลลัพธ์ ที่สร้างความเจริญเติบโต หรือความสุขที่ยั่งยืน การวางแผนการเงินที่มีเป้าหมายชัดเจน เช่น การลงทุนเพื่อความรู้หรือสุขภาพ จะช่วยให้คุณเห็นคุณค่าของเงินอย่างแท้จริง ตัวอย่างสมมุติเพื่อให้เข้าใจง่าย ลองจินตนาการว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อเอก เขาได้รับมรดกจำนวนหนึ่ง และเขามองว่าตัวเลขบนบัญชีคือสัญลักษณ์ความสำเร็จ ชีวิตของเขาจึงหมุนรอบการสะสมทรัพย์สิน ซื้อรถหรู บ้านหรู และสินค้าฟุ่มเฟือย แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขารู้สึกว่างเปล่าและไม่พอใจ เพราะไม่มีความหมายในชีวิต สิ่งที่เขามีทั้งหมด กลับไม่สามารถเติมเต็มความสุข หรือสร้างโอกาสในการเติบโตของเขาได้ ในอีกสถานการณ์หนึ่ง ลองจินตนาการผู้หญิงชื่อฝน เธอได้รับเงินจำนวนเท่ากันกับเอก แต่ฝนมองเงินเป็นเครื่องมือ เธอใช้เงินลงทุนเรียนต่อเพื่อพัฒนาทักษะ สร้างธุรกิจเล็กๆ และบริจาคส่วนหนึ่งเพื่อช่วยเหลือชุมชน การมองเงินเป็นเครื่องมือทำให้เธอมีความสุขกับกระบวนการเรียนรู้ และสร้างความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผู้อื่น ในที่สุด เงินที่ฝนมีไม่เพียงแต่ช่วยให้เธอมั่งคั่งทางการเงิน แต่ยังสร้างความพอใจและความหมายในชีวิต ขณะที่เอกแม้มีเงินมากกว่า กลับรู้สึกว่างเปล่าและสูญเสียแรงจูงใจ อีกตัวอย่างง่ายๆจากชีวิตประจำวัน เหมือนกับเครื่องมือในบ้าน การมีสว่านดีๆ ไม่ได้หมายความว่าบ้านจะสมบูรณ์ แต่สว่านเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเจาะไม้ ติดตั้งชั้นวาง หรือซ่อมแซมสิ่งต่างๆได้ หากคุณมองว่าสว่านคือปลายทาง และไม่เข้าใจการใช้มัน บ้านก็จะไม่เสร็จและคุณจะเสียเวลาเปล่า การมองเงินก็ไม่ได้ต่างกัน หากมองว่าเป็นเป้าหมาย ชีวิตคุณจะหมุนรอบตัวเลข แต่หากมองว่าเป็นเครื่องมือ คุณสามารถสร้างสิ่งที่มีค่าและยั่งยืนได้ การมองเงินเป็นเครื่องมือช่วยให้การตัดสินใจในชีวิตประจำวันดีขึ้น เพราะคุณจะใช้เงินเพื่อสนับสนุนเป้าหมายและวิสัยทัศน์ ไม่ใช่ใช้เงินเพียงเพื่อตอบสนองความอยากชั่วคราว หรือเปรียบเทียบกับผู้อื่น คุณจะมีความเข้าใจชัดเจน เกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญต่อคุณ และสามารถบริหารเวลา พลังงาน และทรัพยากรอย่างเหมาะสม ในเชิงผลต่อความสำเร็จ และความร่ำรวย การใช้เงินอย่างมีวิสัยทัศน์นำไปสู่การสร้างทรัพย์สิน และความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า ผู้ที่วางแผนการเงิน โดยมองเงินเป็นเครื่องมือ มีโอกาสประสบความสำเร็จทางการเงิน และคุณภาพชีวิตสูงกว่า ผู้ที่มองเงินเป็นเป้าหมายเพียงอย่างเดียวร้อยละ สามสิบห้า การใช้เงินเพื่อสร้างทักษะ และโอกาสใหม่ๆ ทำให้ผลลัพธ์ทางการเงิน และชีวิตเติบโตอย่างต่อเนื่อง ท้ายที่สุด การเปลี่ยนความคิดจากเงินเป็นเป้าหมาย มาเป็นเงินเป็นเครื่องมือ สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง เพราะช่วยให้คุณโฟกัสกับสิ่งที่สร้างความหมาย สนับสนุนการเติบโต และใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่ดูเหมือน เงินคือความสุขกับสิ่งที่เป็นจริง คือเงินคือเครื่องมือในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการ การเปลี่ยนกรอบความคิดนี้ไม่ได้ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นทันที แต่ทำให้ทุกการกระทำของคุณมีความหมาย และสามารถสร้างผลลัพธ์ที่แท้จริงได้อย่างยั่งยืน ชีวิตที่คุณได้เห็นจึงไม่ใช่การสะสมเพียงตัวเลข แต่เป็นการสร้างคุณค่าและโอกาสที่จับต้องได้จริง การเข้าใจคุณค่าของการลงทุนไม่ใช่การออม หมายถึงการตระหนักว่า เงินที่เก็บไว้เฉยๆ ไม่สามารถทำให้ชีวิตเติบโตหรือมั่งคั่งได้จริง แต่เงินที่นำไปลงทุนอย่างชาญฉลาด จะช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนระยะยาว หลายคนมักรู้สึกปลอดภัยเมื่อเก็บเงินไว้ในบัญชีออมทรัพย์ เห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นช้าๆ แต่ไม่ได้เข้าใจว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง เกิดจากการขยายเงินให้ทำงานแทนเรา การออมเป็นเรื่องจำเป็น แต่ไม่เพียงพอ การลงทุนคือการทำให้เงินสร้างผลตอบแทน เกิดความคุ้มค่า และสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ เริ่มจากความรู้สึกภายใน ลองจินตนาการถึงคนหนุ่มคนหนึ่งชื่อวิน เขาเริ่มทำงานด้วยความกลัวว่าอนาคตจะไม่มั่นคง เขาเก็บเงินเดือนทุกบาทไว้ในบัญชีออมทรัพย์ วันหนึ่ง เขาเห็นตัวเลขในบัญชีค่อยๆเพิ่มขึ้น แต่ความรู้สึกไม่มั่นคงกลับไม่ได้ลดลง เขารู้สึกว่าเวลาผ่านไป เงินที่สะสมยังไม่เพียงพอสำหรับความฝันในการซื้อบ้าน หรือเริ่มธุรกิจของตัวเอง เขาเจ็บปวดเพราะเห็นโอกาสที่หลุดลอยไป วันหนึ่ง เพื่อนของเขาแนะนำให้ลองลงทุนในกองทุนรวม วินรู้สึกกลัวมาก เพราะไม่เข้าใจเรื่องตลาดและความเสี่ยง แต่ก็รู้สึกอยากลอง เพราะรู้ว่าถ้าไม่เริ่ม เขาจะอยู่กับความกลัวนี้ตลอดชีวิต
การลงทุนในครั้งแรกของวินไม่ราบรื่น เขาเจอความผันผวนของตลาด มีวันหนึ่ง เงินลงทุนลดลงถึงร้อยละสิบ เขารู้สึกตกใจและเสียใจ คิดว่าตัวเองเลือกผิด แต่เพื่อนแนะนำให้มองในระยะยาว เขาเริ่มเรียนรู้การจัดพอร์ตลงทุน เริ่มเข้าใจหลักการกระจายความเสี่ยง และความสำคัญของความอดทน การเรียนรู้ทีละขั้นตอนทำให้วินเข้าใจว่า การลงทุนไม่ใช่การพนัน แต่เป็นกระบวนการสร้างผลตอบแทนแบบต่อเนื่อง เขาเริ่มตระหนักว่าความกลัวและความเจ็บปวด คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้ไม่ใช่อุปสรรคที่จะหยุดเขา เวลาผ่านไปหลายปี วินได้เห็นผลลัพธ์ของการลงทุน เงินที่เคยกลัว กลับสร้างโอกาสให้เขาซื้อบ้าน เปิดธุรกิจขนาดเล็ก และสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ เขาเริ่มรู้สึกภูมิใจและมั่นใจในตัวเองมากขึ้น การลงทุนไม่ได้เปลี่ยนแค่การเงิน แต่เปลี่ยนวิธีคิดและอารมณ์ เขาไม่กลัวอนาคตอีกต่อไป เพราะรู้ว่าตัวเองมีเครื่องมือและความรู้ในการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน ในชีวิตประจำวัน การเข้าใจการลงทุนทำให้คนเริ่มมองว่าการใช้จ่ายต้องมีเหตุผลทุกครั้ง เช่น การใช้เงินไปกับคอร์สเรียน การซื้อเครื่องมือทำงาน หรือการลงทุนในหุ้นหรือกองทุนที่เหมาะสม การตัดสินใจทุกอย่างถูกขับเคลื่อนด้วยเป้าหมาย และผลลัพธ์ที่ชัดเจน ไม่ใช่แค่ความรู้สึกอยาก หรือการเลียนแบบคนอื่น การลงทุนทำให้คุณเริ่มมองอนาคตไกล และเห็นความเป็นไปได้ที่จะเติบโต ตัวอย่างเชิงเวลาอธิบายพัฒนาการชัดเจน วันแรก วินเริ่มรู้สึกกลัวและไม่มั่นใจ สัปดาห์แรกของการลงทุนเต็มไปด้วยความสับสนและความเครียด เดือนแรกเขาเริ่มเรียนรู้และปรับกลยุทธ์ ปีแรกเงินลงทุนเติบโตช้าแต่มั่นคง ปีที่ สาม เขาเริ่มเห็นผลตอบแทนชัดเจน ปีที่ ห้า เขาสามารถซื้อทรัพย์สิน และลงทุนในธุรกิจเล็กๆ ที่ช่วยให้ชีวิตสะดวกขึ้น ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความรู้สึกทั้งกลัว ทั้งตื่นเต้น ทั้งภูมิใจ การเรียงลำดับเวลาแบบนี้ทำให้เห็นชัดว่าการลงทุนต้องการทั้งความอดทน ความเข้าใจ และการจัดการอารมณ์ อีกตัวอย่างสมมติจากชีวิตคนรอบตัว ลองนึกถึงหญิงสาวชื่อฝน เธอเริ่มเก็บเงินด้วยความรู้สึกกลัวความไม่มั่นคง แต่ตัดสินใจลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ ฝนรู้สึกไม่มั่นใจในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไป เงินลงทุนเริ่มเติบโต ปีต่อมาฝนมีเงินทุนเพียงพอเปิดร้านขายของออนไลน์ที่เธอฝัน การลงทุนทำให้ฝนเปลี่ยนความรู้สึกจากความกังวลและความกลัว เป็นความมั่นใจและความพอใจในชีวิต การเปลี่ยนแปลงไม่เกิดขึ้นทันที แต่เป็นผลสะสมจากการตัดสินใจอย่างมีสติ และการจัดการอารมณ์ การเข้าใจคุณค่าของการลงทุนยังช่วยให้คุณจัดการกับความรู้สึกด้อยค่าและความกลัวในชีวิตได้ เมื่อรู้ว่าทุกการลงทุนคือการให้โอกาสตัวเองเติบโต คุณจะเริ่มมีแรงจูงใจในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง การลงทุนสอนให้เข้าใจว่าความสำเร็จไม่เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากความอดทน ความพยายาม และการวางแผนอย่างต่อเนื่อง สุดท้าย การมองการลงทุนเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งและความเติบโตทำให้ชีวิตดีขึ้นจริง เพราะคุณไม่ได้เก็บเงินเพียงเพื่อเก็บ แต่เก็บเงินเพื่อสร้างผลลัพธ์ต่อเนื่อง คุณจะเริ่มเห็นความสัมพันธ์ระหว่างการตัดสินใจ การจัดการอารมณ์ การเรียนรู้ และผลลัพธ์ทางการเงินชัดเจน การเข้าใจการลงทุนจึงเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย มีความมั่นคง และสร้างโอกาสให้คุณเติบโตในทุกด้านอย่างแท้จริง การลงทุนไม่ใช่แค่การสะสมตัวเลข แต่เป็นการสร้างความมั่นคง ความอิสระ และความสุขในระยะยาวตามที่ใจคุณต้องการ
คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมว่า รายได้ที่คุณได้รับทุกบาททุกสตางค์มันเป็นแค่ตัวเลขในบัญชี หรือเป็นโอกาสที่รอให้คุณเติบโตอย่างแท้จริง คุณเคยสังเกตไหมว่า ในทุกครั้งที่เงินเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน โบนัส ค่าขายของ หรือแม้แต่เงินเล็กๆ น้อยๆ จากงานพิเศษ คุณมองมันอย่างไร มองเป็นรางวัล มองเป็นสิ่งที่คุณสมควรได้รับ หรือมองว่ามันเป็นโอกาสให้คุณเรียนรู้และเติบโต ลองนึกถึงเหตุการณ์เพียงช่วงเดียว ช่วงเช้าที่คุณเดินเข้ามาในสำนักงาน คุณเห็นเงินเดือนเข้าบัญชี แต่แทนที่จะรู้สึกปลื้มปริ่ม คุณกลับนึกถึงสิ่งที่ต้องจ่ายและหนี้สินที่รออยู่ คุณใช้เงินตามความจำเป็น หรือคุณมองเงินนี้เป็นเครื่องมือในการลงทุนในตัวเอง ความคิดแรกของคุณตอนเห็นตัวเลขนั้นสะท้อนอะไรในตัวคุณ มันบอกอะไรเกี่ยวกับวิธีที่คุณจัดการชีวิตและโอกาสของตัวเอง ถ้าคุณเริ่มมองรายได้ทุกบาทเป็นโอกาส คุณจะถามตัวเองว่าครั้งนี้เงินที่เข้ามา ผมจะใช้มันเพื่อเรียนรู้อะไร ผมจะใช้มันสร้างประสบการณ์หรือทักษะใหม่อะไรได้บ้าง ผมจะใช้มันลงทุนเพื่อสร้างโอกาสในอนาคตได้อย่างไร คุณเคยถามตัวเองแบบนี้ไหม หรือคุณแค่ใช้เงินแบบผ่านๆไป โดยไม่คิดว่ามันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ การคิดว่ารายได้คือโอกาสในการเติบโตทำให้คุณมองทุกกิจกรรมด้วยมุมใหม่ ทุกครั้งที่ได้เงิน คุณเริ่มคิดว่าอยากให้เงินนี้ช่วยขยายขีดความสามารถของคุณ ช่วยให้คุณเรียนรู้ ช่วยให้คุณเติบโตทางคิดหรือทักษะ งานวิจัยทางจิตวิทยาชี้ว่าผู้ที่มองรายได้เป็นโอกาสในการเรียนรู้และลงทุนในตัวเอง มีแนวโน้มประสบความสำเร็จทางอาชีพ และทางการเงินสูงกว่าผู้ที่มองเงินเพียงแค่รางวัลชั่วคราวถึงร้อยละ ยี่สิบ ลองจินตนาการอีกเหตุการณ์สั้นๆ เพียงชั่วครู่ คุณอยู่ที่ร้านกาแฟในช่วงบ่าย วันนั้นมีเงินพิเศษเข้ามาไม่มากนัก คุณหยิบโทรศัพท์เปิดแอปดูตลาดหุ้นหรือคอร์สเรียนออนไลน์ คุณรู้สึกตื่นเต้นไหม หรือคุณเพียงแค่จ่ายค่าเครื่องดื่มแล้วลืมไป การตัดสินใจเล็กๆ เหล่านี้สะท้อนว่า คุณใช้โอกาสหรือมองข้ามมันไป ข้อดีของการมองทุกเงินเป็นโอกาสคือ คุณจะใช้เงินอย่างมีจุดหมายทุกครั้ง แทนที่จะเป็นแค่การใช้จ่ายเพื่อผ่านวันไป การมองในมุมนี้ทำให้คุณเริ่มมองหาวิธีเพิ่มมูลค่าให้รายได้ เช่น การลงทุนในความรู้ การสร้างเครือข่าย การทดลองทำสิ่งใหม่ๆ การมองโอกาสช่วยให้คุณไม่รู้สึกติดอยู่กับเงิน แต่เปิดโอกาสให้เงินทำงานเพื่อคุณ ในทางตรงกันข้าม ข้อเสียอาจเกิดขึ้น หากคุณเริ่มกังวลหรือเครียดกับทุกบาทที่เข้ามา คิดมากเกินไปว่าต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทุกครั้ง เพราะบางครั้งการใช้เงินเพื่อพักผ่อนหรือสนุกสนานก็เป็นการลงทุนในความสุขและแรงบันดาลใจของตัวเองเช่นกัน ดังนั้นการ balance ระหว่างความรับผิดชอบ และการเติบโตเป็นสิ่งสำคัญ ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ เพราะความคิดต่อเงินสะท้อนวิธีคิดต่อชีวิตทั้งหมด คนที่มองทุกเงินเป็นโอกาส มักมองเห็นโอกาสรอบตัว เห็นวิธีพัฒนาตัวเองและเติบโตต่อเนื่อง ต่างจากคนที่มองเงินเป็นจุดหมาย ซึ่งมักติดอยู่กับความกังวลและการแข่งขันกับผู้อื่น เคล็ดลับคือ เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองทุกครั้งที่ได้เงินเข้ามา คุณจะถามว่าเงินนี้สามารถสอนอะไรคุณได้บ้าง คุณจะใช้มันสร้างโอกาสอะไรได้บ้าง คุณจะใช้เงินนี้ลงทุนในตัวเอง หรือสร้างประสบการณ์อะไรที่จะมีค่าในอนาคต คำถามเหล่านี้เป็นเหมือนกระจกสะท้อนใจ ทำให้คุณหยุดคิดและมองเห็นตัวเองจริง ๆ ว่า คุณกำลังใช้ชีวิตแบบที่อยากอยู่หรือไม่
ลองจินตนาการอีกสถานการณ์สั้นๆ เพียงชั่วโมงเดียว คุณนั่งอยู่ที่บ้าน เงินจากงานพิเศษเข้ามาเพียงเล็กน้อย คุณเปิดโน้ตบุ๊กและจดไอเดียธุรกิจเล็กๆ หรือซื้อคอร์สออนไลน์สั้นๆ เพียงครั้งเดียว การตัดสินใจเล็กนี้อาจไม่เห็นผลทันที แต่หลายเดือนหรือหลายปีต่อมา มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของโอกาสใหญ่ การมองแค่รายได้ปกติ จะมองข้ามจังหวะนี้ไป ในชีวิตประจำวัน การคิดว่าทุกรายได้คือโอกาสในการเติบโตทำให้คุณใส่ใจกับรายละเอียดเล็กๆ เช่นค่าขนมที่เหลือจากการเดินทาง สามารถใช้เป็นเงินลงทุนเล็กๆได้ หรือเงินโบนัสเล็กๆ จากงานพิเศษ สามารถเป็นการทดลองเรียนรู้ทักษะใหม่ การตระหนักถึงโอกาสในทุกเงิน ช่วยสร้างวินัย ความคิดสร้างสรรค์ และแรงจูงใจในตัวเอง สุดท้าย การเปลี่ยนมุมมองนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง เพราะคุณเริ่มใช้ทุกบาททุกสตางค์เพื่อสร้างโอกาส การเรียนรู้ การเติบโต และผลตอบแทนทางอาชีพและส่วนตัว ไม่ใช่เพียงแค่การสะสมตัวเลข คุณเริ่มเห็นว่าทุกเงินคือขั้นบันไดเล็กๆ ที่พาไปสู่ชีวิตที่คุณอยากมี คำถามที่คุณตั้งกับตัวเองในทุกครั้งที่ได้เงิน จะเป็นเครื่องมือสะท้อนใจทำให้คุณหยุดคิดและลงมือทำในทิศทางที่สอดคล้องกับเป้าหมาย และคุณค่าของชีวิตจริง ๆ การเปลี่ยนมุมมองนี้ ไม่เพียงแค่ทำให้คุณรวยขึ้น แต่ทำให้ชีวิตมีความหมาย เต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโตอย่างแท้จริง หลายคนคิดว่าการสร้างรายได้ ต้องโฟกัสเพียงช่องทางเดียว ถ้าทำงานประจำก็คิดว่าเงินเดือนคือทุกอย่าง ถ้าขายของออนไลน์ก็คิดว่าธุรกิจเดียวจะต้องสำเร็จทั้งหมด นี่เป็นความเข้าใจที่เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก ว่าต้องตั้งใจทำสิ่งเดียวให้ดีที่สุด แล้วทุกอย่างจะมาพร้อมกัน แต่ความจริงไม่ใช่แบบนั้นเลย รายได้ไม่จำกัดอยู่แค่ช่องทางเดียว และการเข้าใจเรื่องนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริง เรานึกถึงเรื่องราวของคนหนุ่มชื่อธันวา เขาเริ่มทำงานประจำในบริษัทขนาดกลาง เงินเดือนพอเลี้ยงตัวเอง แต่เขามักกังวลว่าชีวิตจะไม่มั่นคง เขาคิดว่าถ้าโฟกัสที่งานนี้เต็มที่ทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ปีแล้วปีเล่า ตัวเลขในบัญชีก็เติบโตช้า ความฝันที่อยากมีธุรกิจ หรืออิสระทางการเงิน ดูเหมือนไกลเกินเอื้อม เขารู้สึกท้อและหมดแรง แต่วันหนึ่ง เพื่อนแนะนำให้ลองขายของออนไลน์เป็นรายได้เสริม ธันวารู้สึกว่าไม่น่าจะทำได้ เพราะงานหลักก็หนักอยู่แล้ว แต่เขาตัดสินใจเริ่มจากเล็กๆ ขายของที่เขาชอบ ตอนแรกยอดขายแทบไม่พอค่าใช้จ่าย เขาเริ่มคิดว่ามันเป็นความผิดพลาด แต่แทนที่จะยอมแพ้ เขาลองปรับกลยุทธ์ เรียนรู้การตลาดออนไลน์ เรียนรู้วิธีการจัดการสต็อก และลูกค้าเพียงเล็กน้อย ผลลัพธ์เริ่มดีขึ้นทีละน้อย รายได้จากช่องทางใหม่เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึงปีที่สอง ธันวามีรายได้มากกว่าที่เขาเคยคิดว่าเป็นไปได้จากงานประจำเพียงอย่างเดียว เขาเริ่มเข้าใจว่า การมีหลายช่องทางสร้างรายได้ ช่วยกระจายความเสี่ยง และเปิดโอกาสให้ชีวิตเติบโตในหลายด้าน การมีหลายช่องทางยังทำให้คุณเรียนรู้ทักษะใหม่ เช่น การตลาด การจัดการเวลา การบริหารธุรกิจเล็กๆ หรือการสื่อสารกับลูกค้า ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้ และความมั่นคงทางการเงิน แต่ก็มีข้อเสีย หากคุณกระจายตัวเกินไปโดยไม่มีแผน อาจทำให้คุณเหนื่อยและเสียสมาธิ การทำหลายอย่างพร้อมกันโดยไม่มีการจัดลำดับความสำคัญ อาจไม่สร้างผลลัพธ์ แต่ถ้าจัดลำดับดี ใช้เวลาพัฒนาช่องทางแต่ละอย่างอย่างมีวิสัยทัศน์ ผลลัพธ์จะเกินความคาดหมาย ทำไมเรื่องนี้สำคัญ เพราะโลกสมัยใหม่เปลี่ยนเร็ว อาชีพหนึ่งที่มั่นคงวันนี้อาจไม่มั่นคงพรุ่งนี้ รายได้หลายช่องทางคือกรอบป้องกันและโอกาสที่ไม่พึ่งพาใคร หรือสถานการณ์เดียว ทุกการเริ่มต้นเล็กๆ สามารถเติบโตเป็นสิ่งใหญ่ได้หากคุณเรียนรู้และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เคล็ดลับคือ เริ่มจากสิ่งที่คุณสนใจและทำได้ง่าย ไม่ต้องรอให้พร้อมหรือรอเวลาที่เหมาะสม เพราะทุกการเริ่มวันนี้คือจุดเริ่มต้น การทดลองผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ เริ่มจากรายได้เล็กๆ แล้วค่อยขยายไปยังช่องทางใหม่ เรียนรู้และปรับปรุงไปเรื่อยๆ อย่ากลัวความล้มเหลว ลองฟังคำพูดนี้ ดูเหมือนจะเป็นความจริงว่า คุณควรโฟกัสที่งานเดียวแล้วประสบความสำเร็จ แต่ความจริงคือ การโฟกัสเพียงอย่างเดียวไม่รับประกันความมั่นคงหรือความสำเร็จในชีวิต คนที่ประสบความสำเร็จหลายคนไม่ได้พึ่งพาอาชีพเดียว พวกเขามีหลายช่องทางรายได้พร้อมกัน หลายครั้งความสำเร็จเกิดจากการรวมรายได้หลายทางเข้าด้วยกัน ยกตัวอย่าง คนดังที่หลายคนคุ้นเคย อีลอน มัสก์ เขาไม่ได้พึ่งพาแค่บริษัทเดียว แต่มีธุรกิจหลายด้านตั้งแต่ซอฟต์แวร์ พลังงานไฟฟ้า รถไฟฟ้า จนถึงอวกาศ ทุกช่องทางช่วยสนับสนุนกันและสร้างโอกาสให้เติบโตพร้อมกัน ถ้าเขาเลือกพึ่งพาเพียงบริษัทเดียว ชีวิตเขาอาจไม่เป็นแบบที่เราเห็นทุกวันนี้ ลองนึกถึงคุณเอง ถ้าเริ่มจากรายได้เล็กๆ จากงานอดิเรก ขายของออนไลน์ หรือบริการเล็กๆ รายได้เหล่านี้อาจไม่เยอะในตอนแรก แต่ถ้าคุณเรียนรู้และพัฒนาต่อเนื่อง มันสามารถเติบโตเป็นรายได้หลัก และสร้างความมั่นคงให้ชีวิตคุณได้จริง รายได้หลายช่องทางคือบันไดเล็กๆ ที่พาไปสู่ชีวิตที่มีอิสระทางการเงิน ทุกวันนี้ คุณยังคิดว่าการสร้างรายได้คือเรื่องยากหรือเปล่า คุณยังคิดว่าต้องรอโอกาสใหญ่หรือไม่ คุณยังรอให้พร้อมทั้งหมดก่อนเริ่มหรือเปล่า ความจริงคือคุณเริ่มวันนี้ได้เลย ทุกการลงมือทำเล็กๆ คือการสร้างพื้นฐานให้ชีวิตมั่งคั่งและอิสระ ความคิดที่ว่าโฟกัสเพียงอย่างเดียวคือทางเดียว มันเป็นกับดักที่ทำให้คุณติดอยู่กับความกลัว และความมั่นคงที่ปลอม ทุกการเริ่มต้นวันนี้คือจุดเปลี่ยนที่สามารถเติบโตเป็นเรื่องใหญ่ได้ในวันหน้า ถ้าคุณตัดสินใจเริ่มวันนี้ เริ่มจากเล็กๆ เริ่มจากช่องทางหนึ่ง และค่อยขยายต่อไป คุณจะพบว่าโลกไม่จำกัดโอกาส และชีวิตไม่จำกัดรายได้ ทุกบาททุกสตางค์ทุกชั่วโมงที่คุณลงมือทำวันนี้ คือเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตและเปลี่ยนอนาคตคุณ อย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าทำได้ การสร้างรายได้ไม่จำกัดอยู่เพียงหนึ่งช่องทาง และมันไม่สายเกินไปที่คุณจะเริ่มวันนี้แล้วเห็นผลในวันหน้า ลองจินตนาการถึงเช้าวันหนึ่ง คุณยืนอยู่หน้าต่างห้องของคุณ แสงแดดค่อยๆ ลอดผ่านผ้าม่านบางๆ สาดส่องลงบนโต๊ะทำงานที่เต็มไปด้วยสมุดบันทึก หนังสือ และโน้ตยาวเต็มไปหมด คุณเห็นแต่ละหน้ากระดาษเหมือนเป็นรอยทางเล็กๆ ที่คุณเดินผ่านมา คุณรู้สึกถึงความเงียบสงบ และความอบอุ่นจากแสงแดดนั้น ความรู้สึกนี้เป็นเหมือนการเตือนใจว่า โอกาสและความมั่งคั่งไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากความพยายามและความรู้ที่คุณสะสมมาตลอดเวลา ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชีธนาคาร มันเป็นภาพของประตูที่เปิดออกช้าๆ หลังจากคุณฝึกฝน เรียนรู้ และลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ทุกครั้งที่คุณลงทุนเวลาในการเรียนรู้เรื่องการเงิน การลงทุน หรือทักษะใหม่ๆ มันเหมือนคุณกำลังวางกุญแจไว้ใกล้มือ เพื่อรอวันที่ประตูนั้นจะเปิดให้คุณเดินเข้าไป ความมั่งคั่งจึงเป็นผลลัพธ์ ไม่ใช่จุดเริ่มต้น ลองนึกถึงตัวละครอย่างโทนี่ สตาร์กจากภาพยนตร์ไอออนแมน ตอนเริ่มต้น เขาเป็นแค่คนรวยธรรมดาที่พึ่งพาโชคชะตา และทรัพย์สินที่มีอยู่ แต่เมื่อเขาถูกจับเป็นเชลย และต้องสร้างชุดเกราะขึ้นมาเพื่อเอาตัวรอด เขาไม่ได้มีความมั่งคั่งทางการเงิน หรือทรัพยากรอย่างที่คนทั่วไปคิด แต่ความรู้ ความคิดสร้างสรรค์ และความพยายามของเขาเอง คือสิ่งที่ทำให้เขากลายเป็นไอออนแมนและสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริง ความมั่งคั่งทางอำนาจ ความสามารถ และโอกาสมาจากความรู้และความพยายาม ไม่ใช่แค่โชค ข้อดีของการมองความมั่งคั่งแบบนี้คือ คุณจะโฟกัสกับสิ่งที่คุณควบคุมได้ คุณจะมองเห็นคุณค่าของการเรียนรู้ การฝึกฝน และความพยายามในชีวิตประจำวัน แทนที่จะพึ่งพาโชคหรือพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว มันช่วยให้คุณอดทนและต่อเนื่อง เพราะคุณเข้าใจว่าทุกความพยายามเล็กๆ เป็นเหมือนน้ำหยดที่เจาะหินในที่สุด ข้อเสียคือ บางครั้งความเข้าใจนี้อาจทำให้คุณรู้สึกกดดันว่าต้องเรียนรู้และพยายามตลอดเวลา จนลืมให้เวลาพักผ่อนและสร้างสมดุลในชีวิต แต่ถ้าใช้ความรู้และความพยายามอย่างชาญฉลาด คุณจะเห็นว่าการเรียนรู้ไม่ได้จำกัดเวลา และทุกการลงมือทำคือการสร้างพื้นฐานของอนาคต ทำไมเรื่องนี้สำคัญ เพราะคนที่มองความมั่งคั่งเป็นผลลัพธ์จากความรู้และความพยายาม จะมีแนวคิดระยะยาว เขาไม่หลงเชื่อในคำสัญญาที่ง่ายดายหรือวิธีลัดที่ดูเร็วแต่ไม่ยั่งยืน เขาเข้าใจว่าไม่มีอะไรแทนที่ความรู้และความพยายามได้ ทุกการเรียนรู้ ทุกการลงทุนเวลา ทุกการลงมือทำแม้เพียงเล็กน้อย สะสมเป็นผลลัพธ์ที่มองเห็นได้ เคล็ดลับคือ ให้คุณมองทุกวันเหมือนเป็นการเปิดประตูช้าๆ ให้โอกาสส่องเข้ามา เริ่มจากการอ่านหนังสือ การลงคอร์สเรียนสั้นๆ การฝึกทักษะใหม่ๆ หรือแม้แต่การตั้งคำถามกับตัวเอง ถึงสิ่งที่คุณไม่รู้ สิ่งทุกเหล่านี้คือแสงที่ลอดผ่านผ้าม่าน มองเห็นแต่ละหยดของความรู้และความพยายามที่คุณสะสม และมันจะรวมตัวกันเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด ลองเปรียบเทียบกับวรรณกรรมเรื่อง The Alchemist ของเปาโล โกเอลโย ชายหนุ่มซานติกาโก เริ่มต้นด้วยเพียงความฝันเล็กๆ และเส้นทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เขาต้องเดินทาง เรียนรู้ และพบเจอกับความยากลำบาก แต่ทุกบทเรียน ทุกการเผชิญหน้ากับอุปสรรค คือความรู้และความพยายามที่สะสมขึ้น ความมั่งคั่งที่เขาได้รับไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากการทำงานหนักและเรียนรู้จากประสบการณ์ ในชีวิตประจำวัน คุณอาจเห็นว่าคนที่รวยเร็วบางคนดูเหมือนโชคดี แต่ถ้าลองสังเกตดีๆ จะเห็นว่าพวกเขาลงมือทำและเรียนรู้มาก่อนจึงได้ผลลัพธ์นั้น ในขณะเดียวกัน การมองความมั่งคั่งเป็นผลลัพธ์ ช่วยให้คุณไม่ตัดสินตัวเอง เพราะเริ่มช้า ทุกก้าวเล็กๆวันนี้คือก้าวสำคัญที่ทำให้อนาคตคุณมั่งคั่งและมีคุณค่า สุดท้าย การเปลี่ยนมุมมองนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริง เมื่อคุณเข้าใจว่าความมั่งคั่งไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นผลลัพธ์ของการเรียนรู้และความพยายาม คุณจะเริ่มทำสิ่งที่สำคัญ ทำสิ่งที่มีค่าและสร้างโอกาสด้วยมือของตัวเอง ทุกการอ่าน ทุกการฝึกฝน ทุกความพยายามแม้เพียงเล็กน้อย สะสมเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในวันหนึ่ง คุณจะเห็นภาพชัดเจนเหมือนแสงที่ลอดผ่านผ้าม่าน สะท้อนความหง โอกาส และชีวิตที่คุณสร้างขึ้นด้วยตัวเอง สุดท้าย หากคุณชอบคลิปเรื่องราว เทคนิควิธีการสร้างความมั่งคั่งที่เริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ ในตัวคุณ และเรียนรู้จากความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับพลังงานดีๆ รับรู้ถึงความอุดมสมบูรณ์ในภายในหัวใจ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพื่อให้ชีวิตดีขึ้น ด้วยโฟกัสแบบง่ายๆ คิดรวยไม่ใช่โชคดี เชี่ยวชาญเงิน สร้างรายได้ทวีคูณ สร้างความร่ำรวย รวมทั้งปลดล็อกศักยภาพชีวิตของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคิดใหญ่พวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ และเคล็ดลับจิตวิทยาอันลึกซึ้ง แนวคิดดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนทัศนคติไปสู่ความมั่งคั่งในทุกๆ ด้านของชีวิต อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆ อย่างต่อเนื่องเพื่อเสิร์ฟให้ทุกท่านได้รับฟังกันในทุกวัน ขอทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราไว้นะครับ และขอให้ผู้ฟังจงโชคดี สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ